สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาติดตามกันต่อนะครับ ผานสาดดินร่องมันนะครับ EP 2 ต่อจากเมื่อวาน ถึงตอนนี้เราจะต้องติดตั้งสลักนะครับ กับบูทยาวเนี่ยเพื่อให้มันแน่น โดยเราจะต้องตั้งให้ตรงนะครับ แล้วก็ทำให้มันแน่นได้มากที่สุดนะครับ เพื่ออะไรเพื่อเวลามันให้ตัวเนี่ยมันจะได้ไม่ส่ายซ้ายขวา เล็งแนวตามนี้นะครับ ตามลูกศรขึ้นบนนี่ โดยวิธีการผมจะใช้เหล็กยาวนะครับ มาช่วยเล็งแนว นำชิ้นงานขึ้นไปพาดที่เหล็กตรงนะครับ แล้วก็เล็งแนวตามนี้ หลังจากนั้นเราก็เชื่อมแท็กไว้ก่อนนะครับเรามาดูทรงว่ามันได้ไหมก็ออกมาในรูปนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ mark ตำแหน่งนะครับ เอาไว้ใส่หูนะครับของตัวปรับเกลียวนะครับ แล้วก็ mark ไว้เตรียมแท็ก ทำทั้งด้านบนและด้านล่างทั้งสองข้างนะครับ หากได้ตำแหน่งที่มั่นใจแล้วก็เชื่อมโลดเลย ก็สังเกตนะครับก่อนที่เราจะเชื่อมหูข้างบนและข้างล่างนะครับ อย่าลืมคลายเกลียวออกมาสัก 30% ก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องเอาไว้เผื่อปรับขึ้นหรือปรับลงด้วย พยายามอย่าไปโฟกัสที่รอยเชื่อมนะครับ ช่างบ้านๆซ่อมไปทั่ว หรือได้ประกอบไม่ได้ก็อย่างนี้แหละครับ ได้ระยะตัวปรับทั้งสองตัวเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ ก็ได้เวลาเอาขึ้นไปเทียบดูนะครับ ว่าเหมาะสมไหมที่รถไถออกมาเป็นแบบนี้นะครับตำแหน่งแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปเราก็จะลองมาเทสดูนะครับ ว่าถ้าเราใส่ผานในแต่ละลูกเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงเริ่มจากผานใบท้ายก่อน ที่หางไถมันสูงเกินไปหรือยังไงเนี่ยคือไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าจริงๆมันมีสตัดปรับอยู่นะครับ เราค่อยๆปรับทีละตัวเอาชอบใจตรงไหน ส่วนใบเนี่ยเดี๋ยวจะไปหามาใส่นะครับ ตอนนี้ยังหาไม่ได้เลย มีแต่ใบ 19 นิ้วของเก่าจากรถอีส้ม โดยผานคู่หน้านะครับ จะทำหน้าที่แหวกดินจากร่องกลางออกมา อาจจะไกลมากหรือไม่ไกลไม่เป็นไร เดี๋ยวผานคู่หลังจะสาดขึ้นร่องเอง ผมไปสังเกตของคนที่เขาใช้มาแล้วนะครับ บางคนเนี่ยเขาถึงขนาดว่าเอาผานเนี่ยมันมาซ้อนกันเลยไอ้สองลูกหลังเนี่ย เพื่ออะไรเพื่อให้ร่องตรงกลางเนี่ยมันเป็นร่องลึกลงไปเลย แต่จริงๆการทำอย่างนั้นนะมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีคือร่องมันสวยเดินง่าย แต่ข้อเสียก็คือเวลาฝนตกมาน้ำมันจะไม่ซึมไปในคูของร่องมันไง ผมก็เลยตั้งใจไว้ว่าจะใช้สองลูกหลังน่ะถากออกไปเนี่ยให้มันเหลือแบบคูแหลมๆนิดๆกะว่าให้มันเดินได้ ไล่ร่องได้ก็พอละ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เตรียมไปหาใบผานนะครับ ใบตั้งแต่ 18 19 อะไรประมาณนี้มาใส่นะแล้วก็ ลงสี แล้วก็พร้อมเทสใช้งาน เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ